วันนี้มาแนะนำแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของประกันคุ้มครองโรคมะเร็งนะคะ ลักษณะของการเคลมค่าชดเชยจากการทำประกันคุ้มครองโรคมะเร็งเนี่ยเป็นลักษณะของการสร้างกระแสเงินสด ทันทีที่ได้รับข่าวร้ายว่าตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งค่ะ ซึ่งกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะช่วยในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จากการตรวจวินิจฉัยพบว่าเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือค่าใช้จ่ายทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายทางอ้อม เวลาพูดถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาโรคมะเร็ง คนโดยทั่วๆไปมักจะพูดถึงค่าใช้จ่ายทางตรงนะคะ เช่น ค่าใช้จ่ายในการตรวจวินิจฉัย การส่งตรวจพิเศษ แล้วก็เรื่องของค่ารักษาไม่ว่าจะเป็นค่ายาที่มีราคาแพง ค่าตรวจรักษาที่อาจจะมีความทันสมัยมากๆ แล้วก็ยังมีราคาแพงอยู่ เช่น การใช้ยามุ่งเป้า การใช้ยาปรับอิมมูน หรือการฉายแสงที่มีความจำเพาะเจาะจงค่ะ แต่สิ่งที่หลายคนหลงลืมไปนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายทางอ้อมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดงานลางานขาดรายได้ บางคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องออกจากงาน หรือค่าใช้จ่ายในการจ้างคนดูแลเป็นพิเศษ หรือแม้แต่สิ่งของเวชภัณฑ์ที่ต้องใช้เพิ่มขึ้น อย่างเช่น ชุดทำแผล สายยางต่างๆ ซึ่งการทำประกันคุ้มครองโรคมะเร็งไว้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยผ่อนบรรเทาภาระที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าใช้จ่ายทางตรงและค่าใช้จ่ายทางอ้อมได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้มาแนะนำประกันคุ้มครองโรคมะเร็ง Health Fit Multipay Cancer ค่ะ เป็นลักษณะของการจ่ายค่าชดเชย เมื่อตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นตรวจพบเป็นมะเร็งครั้งแรก หรือว่าตรวจพบมะเร็งที่เป็นซ้ำ อันต่อมาก็คือตรวจพบในระยะเริ่มต้น หรือว่าระยะไม่ลุกลาม หรือจ่ายอีกครั้งหนึ่งเมื่อเจอเป็นระยะที่ลุกลามแล้ว และที่สำคัญมีการชดเชยการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังคุ้มครองชดเชยเป็นเงินก้อนให้ในกรณีที่ตรวจเจอโรคเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยกรณีใด ๆ ก็มีค่าชดเชยให้ หรือสบายดีอยู่จนครบสัญญาก็มีเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ รับมือกับความเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งด้วยเบี้ยประกันเพียงหลักร้อยสำหรับผู้ชายอายุ 35 ปี ทุนประกัน 1 ล้านบาท เบี้ยประกันเพียง 568 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ด้วยทุนประกันเท่ากันคือ 1 ล้านบาทชำระเบี้ยประกันเพียง 656 บาทต่อเดือนค่ะ สนใจสอบถามแล้วก็พูดคุยในเรื่องของการทำประกันสุขภาพ การทำประกันโรคร้ายแรง การทำประกันโรคมะเร็ง ให้ได้ประสิทธิภาพมีความคุ้มค่าสูงสุดทักหาโอได้เลยค่ะ